สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ CDAYMAN วันนี้จะมาสอนเข้าเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นเซิร์ฟ อินโดนีเซียนะครับ เราก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ตั้งค่าภาษา แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดนะครับ จากนั้นนะครับ ทำการให้เราออกเข้าใหม่นะครับ โอเคนะครับ พอเราออกเข้าใหม่แล้วเราก็ logout แล้วก็ นี่นะครับ เข้า account ใหม่นะครับ โอเคครับ เราก็เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ คือเราสมัครแล้วนะครับ เราก็กดล็อกอินใหม่นะครับ แบบนี้นะ ว่าจะเป็นแบบนี้อยู่ใช่ปะ เราไปเปลี่ยนภาษาใหม่อีกใหม่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นอินโดนีเซียนะครับ ไปทำการล็อกเอาท์นะ โอเค แล้วก็เข้านะครับ account รหัสใหม่เลย อย่างที่เราสมัครไว้นะครับ นี่ครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเซิร์ฟเวอร์อินโดได้นะครับ แล้วก็เลือกเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับ ไปครับ Booyah กัน โอเคนะครับ เราก็เข้ามาที่เซิร์ฟอินโดนีเซียได้แล้วนะครับ โอเค พอเราเข้าได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็รอนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนั้นกดออกเลยนะครับ ก็จะดีกว่านิดนึง เพราะว่ามันไม่มีการสอนเล่นอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ โอเคครับ เราเข้ามาแล้วเราก็ ทำตัวตามปกติเลยนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะส่องของ ได้นะครับ ในเซิร์ฟนี้นะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เซิร์ฟอินโดนะ ก็จะเป็น อุ้ย ถือว่าสวยอยู่นะครับ นี่ก็น่าจะเพิ่มมาใหม่นะครับ นี่เป็นลูกแก้วนะครับ ให้สุ่มลูกแก้วนะ มีตัวของฟาโคฟาอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนก็ อีโวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็การกลับมานะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะ นี่ แล้วก็ส่งไปได้นะ โอเค ก็จะมีการให้เติมนะครับ ถือว่า เติมแค่ โอ้โห เติมแค่นิดเดียวหรือเปล่า เหมือนตัวอันนี้ อันโดดิโอหรือเปล่าครับทุกคน แล้วก็เข้ามาดูตรงนี้กันนะครับ ก็เป็น Unlock นะครับ นี่ทุกคน คือแบบดีจัดอะ คือแบบดีเกิน แล้วก็จะเป็นพวกวงพวกคา แล้วก็จิตรกรรมนี้นะครับ แล้วก็ชุดพวกนี้คือมันแตกต่างอะทุกคน 600 เพชรเอง นี่เป็นชุดใหม่นะครับ ตัวละครใหม่ดิ นี่ครับ คือ โห แบบสามารถที่จะซื้อได้อะครับทุกคน นี่ดูสิ เหมือนแบบเซิร์ฟเวอร์มันต่างกันจริงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับ เซตนี้ โอ้โห อันนี้มันแจกฟรีนะในไทย โห อันนี้ก็คือของ rare ๆเยอะมากเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ คือเขาไม่กักไว้เลยนะ เขาแบบเอามาขาย เอามาขายเลย แต่บางอันมันก็อาจจะไม่มีนะ ตัวนี้ให้ซื้อนะครับ สาย support ก็จะมีประมาณนี้ครับ ถือว่าดีอะครับทุกคน ดีเลยนะ เพราะว่ามันไม่มาเป็นเซตนะ คือมันมาเป็นแยกได้ คือเราก็สามารถที่จะซื้อได้นะทุกคน โห คือแบบดีจัดอะ ดูสิ ดูครับ ชุดคือแบบ โอ้ มีแต่ของแรทั้งนั้นอะ ดูดิ กองของขวัญ ไม่ใช่กองศพนะครับ ไปดูตัวละครนะครับ ก็ ถือว่านกแพงนะ ถือว่าสัตว์เลี้ยงก็ถือว่าแพงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีคุณสมบัติ แล้วก็จะมีกล่องนะครับ กล่องให้สุ่มนะ ก็ skin นะครับ โอ้โห skin rare ๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห ดูดิ คือแบบเขาไม่กักเลยนะ แล้วก็ไปดูตรงนี้กันนะครับ skin ปืนนะครับ คือแบบแยกให้เราเลยนะ ก็คล้ายๆกับบ้านเรานะ แต่ก็แตกต่างกันตรงที่กระทะนะครับ 350 นะครับ เฮ้ย คือแบบถูกเกินอะ แบบมันถูกเกินไปแล้วครับทุกคน แล้วก็มีให้สุ่มนะครับ ส่วนมากเขาก็กล่องเยอะนะ กล่องอย่างเยอะเลยครับทุกคน นี่ดู เอ้ย ชุดนี้ก็แรนะ เมื่อก่อนก็ให้เติมซื้อนะครับ แรเหมือนกันนะ ใครมีก็ถือว่าโชคดีกันไปนะ เฮ้ย ชุดมาเฟีย โอ้25เพชรเองอะคือแบบคุ้มอะครับทุกคน ต่อไปเป็น คือสามารถแยกหมวดหมู่ได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นของขวัญนะครับส่งของขวัญได้เยอะมาก ดูสิทุกคนส่งรถยังได้อะ คุณส่งสกินปืนส่งอะไรเยอะมากเลยนะ ต่อไปไปดูที่แรกกันฮะครับ ก็จะมีของโมของแรนะ ดูดิ ของแรเยอะเลย ดูดิ แลกของแรเยอะ ให้แลกของแรครับ นี่แรครับ แต่ก็มีบางอันที่ บ้านเรากับบ้านเขาเอ้ย ดูดิ ให้แลกครับทุกคน ให้แลกครับทุกคน โอ้โห เฮ้ย ดูดิ โอ้โห โอ้โห ดูดิครับ คือแบบชุดแร่ๆในบ้านเราเนี่ย คือ บ้านเขาเนี่ยให้แลกนะ โอ้ นี่ก็ปกติเลยครับ เหมือนของเรานะ โอ้ไปดูตัวละครของอาล็อกก่อนนะครับ ว่าตัวละครอาล็อกเท่าไหร่ โอ้โห ตัวละครอาล็อกแพงอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะสกุลเงินหรือเปล่า เป็นเพราะ โอ้โห อันนี้แต่ว่าอันนี้ถูกนะ599แต่ว่าเซ็ต แพงกว่าบ้านเรานะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนั้นเราไปดูอันดับกันนะ โอ้เราไปดูไม่ได้นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่เป็นพวก คนที่เล่นนะครับ โอ้ก็จะมีกิจกรรมตามนี้เลยนะ ถือว่าเยอะอยู่นะ นี่กิจกรรมแรกให้ฟรีนะครับ นี่ โอ้โห นี่ก็เป็นกระเป๋านะครับ คือแบบกิจกรรมเยอะอะ ให้มีเล่นโคตรเยอะเลยนะทุกคน ดูดิ บอกว่าทุกคนแบบ นี่ทุกคน เติม70เพชร ไอ้เหี้ย บ้านเราแบบสุ่มกันเป็นแบบ หลายบาทอะ บ้านเขาแม่งสุ่มแค่70เพชรอะทุกคน ก็จะมีจิตมนจิตกรรมนะครับ แล้วก็ ล็อกอินนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skin ปืนนะ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับถ้าใครอยากส่องเซิร์ฟอินโดนีเซียก็เข้ามาได้นะครับ ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ ส่วนขั้นสูงนะครับ ก็เหมือนบ้านเราเปรียบๆเลย นะ มันก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ